ครับในนามของมหาวิทยาลัยบูรพาครับ ท่านต่อมาคือท่านดรประกาศสิทธิ์กายสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะจากสสสนะครับและท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มครับนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเทศบาลเมืองแสนสุขของเรานะครับ แล้วในการนี้เรายังมีผู้ที่จะลงนามเป็นพยานในการลงนามความร่วมมือครั้งนี้นะครับอีกสองท่านครับท่านดรอนับดีพัฒนาคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับ และท่านสรายุทธรอดอยู่นะครับปลัดเทศบาลเมืองแสนสุขเทศบาลเมืองแสนสุขครับ ครับท่านผู้มีเกียรติฮะในโอกาสนี้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานแก่ที่ประชุมครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะแห่งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมากล่าวต้อนรับและรายงานความเป็นมาของพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ มหาวิทยาลัยบูรพา โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และเทศบาลเมืองแสนสุข มีความประสงค์ที่จะสร้างความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางร่วมมือด้านการวิจัย รวมโดยรวมและถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อผู้พิการและผู้สูงอายุ ในการนี้ทุกฝ่ายได้เล็งเห็นความสำคัญและการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับงานด้านผู้พิการและผู้สูงอายุ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญในการส่งเสริม คุณภาพชีวิตของคนในประเทศ ทั้งนี้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เทศบาลเมืองแสนสุข และมหาวิทยาลัยบูรพาโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะพยาบาลศาสตร์ ได้ประสบความสำเร็จในการร่วมมือกันดำเนินโครงการบริการวิชาการแก่สังคมด้านผู้พิการและผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน วันนี้จึงนับเป็นโอกาสพิเศษที่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข และท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ แห่งสสส ได้ให้เกียรติมาลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสามฝ่ายในครั้งนี้ นับเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในการจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งจะเป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการและผู้สูงอายุในภาคตะวันออกต่อไป ขอบคุณครับ
ครับก็กราบขอบคุณท่านคณบดีเรียนเชิญครับ
ท่าน นายกเทศมนตรี เมืองแสนสุข ท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ แห่งสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ท่านปลัด เทศบาลเมืองแสนสุข ท่านคณบดี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ท่าน ผู้บริหาร มหาวิทยาลัย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีนะครับ ที่ได้มาร่วม พิธี ลงนาม ระหว่างมหาวิทยาลัยบูรพา เทศบาลเมืองแสนสุข และสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ ซึ่งจะมีการตั้ง ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกภาคตะวันออก มหาวิทยาลัยบูรพาและเทศบาลเมืองแสนสุข ก็ได้มีความร่วมมือกันมาอย่างต่อเนื่อง ในด้านการส่งเสริมสุขภาพของผู้พิการและผู้สูงอายุ โดยได้มีการจัดทำโครงการนำร่อง ได้แก่ โครงการเทคโนโลยีเพื่อชีวิตแสนสุข ร่วมกันระหว่างคณะพยาบาลศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ เทศบาลเมืองแสนสุข และเนคเทค ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ โดยมีความมุ่งหวัง ให้ชุมชน สามารถดูแลตัวเองได้ ซึ่งถือเป็นพันธกิจหลักด้านหนึ่งของมหาวิทยาลัย โครงการดังกล่าวได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และได้มีการลงนามบันทึกความร่วมมือกัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การลงนามบันทึกความร่วมมือการจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ ถือเป็นอีกก้าวสำคัญ ในการส่งเสริมสุขภาพของผู้พิการและผู้สูงอายุ เนื่องจากศูนย์นี้จะเป็นทั้งตัวกลางในการวิจัย รวบรวมองค์ความรู้ และถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านผู้พิการ และผู้สูงอายุในเขตภาคตะวันออก ในโอกาสนี้ ผมขอชื่นชมและขอขอบคุณ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ท่านผู้บริหารของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ท่านคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ได้ริเริ่มก่อตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา พร้อมทั้งให้การสนับสนุนด้านต่างๆ อันจะอำนวยความสะดวก ให้ประชาชนต่อไปในอนาคต ขออวยพรให้กิจกรรมของศูนย์นี้ประสบแต่ความยั่งยืน แล้วก็ สามารถ อำนวยความสะดวกได้อย่างจริงจัง แก่ ผู้พิการและผู้สูงอายุ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับ มาดูถึงรายละเอียดนะครับในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ซึ่งจะได้จัดทำไว้แล้วก็สำนักงานสสสนะครับ ในการนี้นะครับผมขอเรียนเชิญดรภานุพงศ์วันจันทึกนะครับ ผู้จัดการโครงการพัฒนาเครือข่ายการให้บริการเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก
เรียนอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข ท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะ สสส คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ปลัดเทศบาลเมืองแสนสุข การจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก เป็นกิจกรรมหลักหนึ่ง ภายใต้โครงการการพัฒนาเครือข่าย การให้บริการเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบวงจร ผ่านการบริหารจัดการโดยชุมชน ซึ่งโครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ด้านการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการสร้างเสริมสุขภาพสุขภาพและสุขภาวะอย่างยั่งยืน โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะจัดตั้งขึ้นนี้ ทั้งสามฝ่ายตกลงกัน จัดตั้งศูนย์ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่รับผิดชอบด้านผู้พิการและผู้สูงอายุ ในการประยุกต์งานเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสมกับความต้องการและสภาพความเป็นอยู่ของผู้ใช้ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้พิการและผู้สูงอายุ สอง เพื่อส่งเสริมให้เกิดกลไกในการพัฒนาเครือข่ายงานวิจัยและการประยุกต์งานเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับผู้ใช้ในชุมชน โดยจากการพัฒนาต่อยอดจากงานที่มีอยู่ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีจากเครือข่ายชุมชนที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองกับความต้องการของผู้ใช้ในชุมชนจริงๆ สาม เพื่อส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมทางความคิด และการบริหารจัดการเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก ผ่านการถ่ายทอดองค์ความรู้จากส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าสู่ระบบบริหารจัดการองค์ความรู้ท้องถิ่น เพื่อให้ชุมชนมีศักยภาพในการแก้ปัญหากำหนดวิธีการแก้ปัญหา จัดระบบการบริบริหารจัดการ การดูแล และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน สี่ เพื่อส่งเสริมให้เกิดศูนย์กลางการเรียนรู้ ด้านเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก ในระดับภูมิภาค ในการทำวิจัย การพัฒนา และการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการแก้ปัญหาในระดับภูมิภาค หรือระดับชุมชนของตนเองได้ ห้า เพื่อส่งเสริมให้เกิดจิตสำนึกที่ดีในการร่วมมือกันระหว่างผู้ช่วยเหลือ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และชุมชนของตนเองในกลุ่มต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกนี้ได้กำหนดจัดตั้งขึ้นจำนวน ห้า ศูนย์ในภูมิภาคต่างๆ ได้แก่ในภาคกลางคือจังหวัดปทุมธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมหาสารคาม ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย ภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ต และภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรี ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถาบันอุดมศึกษาในท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบด้านผู้พิการและผู้สูงอายุ และในการจัดตั้งศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจาก สาม หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยบูรพา และเทศบาลเมืองแสนสุข ที่เป็นภาคีเครือข่ายที่มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนพิการและผู้สูงอายุร่วมกัน และมาร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงในวันนี้ โดยทั้งสามฝ่ายตกลงกัน ได้แบ่งหน้าที่ในการดำเนินการดังนี้ หน้าที่ของสสส สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการของศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก และกิจกรรมฝึกอบรมพัฒนาองค์ความรู้ สนับสนุนองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อผู้พิการและผู้สูงอายุ การบริหารจัดการศูนย์ การพัฒนาระบบข้อมูลสมาชิกเครือข่ายเทคโนโลยีชุมชน การบริหารจัดการองค์ความรู้ การพัฒนาต้นแบบ และการพัฒนากระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายอื่น ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างยั่งยืน สนับสนุนบุคลากรและทีมงานให้ในการบริหารจัดการและการดำเนินการของศูนย์ ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ ร่วมกับสถาบันการศึกษาเพื่อแก้ปัญหาชุมชนอย่างยั่งยืน หน้าที่ของเทศบาลเมืองแสนสุข สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการกิจกรรมฝึกอบรมพัฒนาองค์ความรู้ และติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก ร่วมดำเนินโครงการต่อยอดผ่านการวิจัยและการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับผู้ใช้งานในชุมชน ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับคนพิการและผู้สูงอายุในชุมชน หน้าที่ของมหาวิทยาลัยบูรพา จัดหาและปรับปรุงสถานที่ตั้งศูนย์ พร้อมจัดหาครุภัณฑ์ที่จำเป็นในการดำเนินการของศูนย์ สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรมฝึกอบรมพัฒนาความรู้และการติดตั้งอุปกรณ์และปรับสภาพบ้านสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุ พัฒนาสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อการแก้ปัญหาชุมชนอย่างยั่งยืน เป็นที่ปรึกษาการดำเนินงานของศูนย์ และร่วมดำเนินโครงการต่อยอดผ่านการวิจัยและการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับชุมชน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมให้ขอเรียนเชิญผู้บริหารตัวแทนของหน่วยงาน ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ แลกเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู ระหว่างกัน และถ่ายภาพร่วมกันตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับ ซึ่งจะลงนามในนามของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ ในบันทึกข้อตกลงนี้เราก็จะได้จัดทำไว้ทั้งหมด สาม ฉบับด้วยกันนะครับ โดยการลงนาม หลังจากนั้นก็จะให้พยานของแต่ละฝ่ายนะครับ ร่วมลงนามด้วยนะครับ ให้เราสามารถบริหารจัดการชุมชนผู้สูงอายุได้ในบันทึกข้อตกลงนะครับ
กล้องนี้นะครับ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ